สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่ 11 กรกฎาคม 2565 นะคะ ก็จะเป็น 1 ปีที่ครบ 1 ปีในการทำ YouTube นะคะ ก็จะหยุดไปประมาณเดือนกว่าค่ะ ไม่ค่อยได้อัพอะไรนะคะ ก็ขอขอบคุณผู้ติดตาม 440 คนที่ยังตามอยู่นะคะ หยุดไปก็เพราะว่าก็คิดทบทวนตัวเองว่าอยากทำในเรื่องไหนนะคะ ว่าจะอัพในเรื่องไหน ว่าอยากทำเรื่องอะไร แล้วก็ยังไม่ชินกับการพูดหน้ากล้องเท่าไหร่นะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่ ไอ้ที่อัพไปที่มีคลิปเหมือนจำนวนมากก็คือเป็นแค่รูปอาหารที่เป็นอัพเป็นช็อตนะคะ ก็จะเยอะหน่อยค่ะ ก็จะพยายามอัปเดตวิดีโอบ่อยๆค่ะ ก็จะเป็นสิ่งที่ตัวเองจะตั้งใจไว้ว่าจะพยายามอัพบ่อยๆ ก็จะเป็นสิ่งที่ช่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองสนใจ ตอนนี้ก็น่าจะภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาอังกฤษก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับคลิปที่ฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองมากขึ้น หรือทำในสิ่งที่ชอบ ก็จะพยายามอัพ ตอนแรกก็คิดตั้งใจกับตัวเองว่าจะอัพวันละคลิปนะคะ แต่ก็ <laughs> ของปีที่แล้วก็ทำไม่ได้ อัพของปีที่แล้วทำอัพช็อตค่ะ พยายามอัพช็อต อัพช็อตได้ พยายามทำทุกวัน ก็จะอัพช็อตอะทุกวัน เกือบทุกวันของปีที่แล้วนะคะ ก็มาหยุดช่วงเดือนหนึ่งมาทบทวนตัวเองนะคะ ครบ 1 ปีแล้ว เข้าสู่ปีที่ 2 นะคะ ก็จะมาดูว่าตัวเองจะทำได้อย่างที่ตั้งใจหรือเปล่านะคะ ครบ 1 ปี คือตอนแรกจะทำคลิปเกี่ยวกับการไปเสียภาษีรถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วค่ะ ของปีที่แล้ว ปีนี้ก็ไปต่อของมอเตอร์ไซค์มาแล้วนะคะ จะรีวิวเกี่ยวกับการไปต่อภาษีรถมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์นะคะ อันนี้วันนี้อัดคลิปอยู่ในรถยนต์นะคะ แต่ยังไม่ได้ขับ จอดสตาร์ทเครื่องเฉยๆ กำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ ปีแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ